เฮ้ย โอ้โห อยากจะผู้ว่ามานะครับ สวัสดีครับผม โอ้โห ไม่ได้ขึ้นเวทีบ่อยมากๆนะฮะ ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะฮะอาอึมมาซ้อแล้วก็ <laughs> อาม่าทั้งหลายนะครับนะฮะก็เมื่อก่อนนี้นะครับผมมาเป็น Aof ด้วยนะครับ ก็เข้าใจว่านะครับเวลาที่เรามาเป็นศิลปินเนี่ยนะครับ เราจะมีแต่เด็กสาวๆนะครับ โอ้โหมากรี๊ดนะครับ โอ้โหมันต้องเป็นโอกาสในชีวิตของเราแน่นอนเลยนะฮะเราจะต้องเจอสาวๆเพียบเลยนะฮะ ไม่น่าเชื่อนะฮะ เราก็สามารถเปลี่ยนโอกาสนะครับ เป็นวิกฤตได้ <laughs> นะครับ ก็ดีใจนะฮะที่ได้มีอะไรนะครับ สาวมากกับสาวน้อย ตรงนี้เป็นสาวมากหรือสาวน้อยครับ สาวน้อย คือเหลือความสาวน้อยแล้ว <laughs> นะฮะก็ดีใจนะวันนี้มีโอกาสมาต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่คอนเสิร์ตร็อกสบายๆนะฮะกับสไตล์หนุ่มอบอุ่นใช่ไหมครับโอ้โหวันนี้มีหนุ่มอบอุ่นถึง2ท่านนะครับเมื่อวานนี้น้อง Aof เนี่ยเขาก็ไปจัดมีคอนเสิร์ตใช่ไหมครับมินิคอนคู่กับอีกคู่หนึ่ง คู่กับ Aof ตีนี่ Aof Tee ที่อยู่ในนี้ไหมฮะ โอ้โห นั่นเขียนว่าอะไรครับนั่น เป็นผ้าเตี่ยวนะครับ อ๋อเขียนว่าอะไรนะฮะ anniversary คือเขาแต่งงานกันแล้วเหรอครับ อ๋อ anniversary บ้านดาว โอ้ นะฮะวันนี้ไม่น่าเชื่อ Aof ก็เปลี่ยนนะครับโอ้โห มาอีกคนหนึ่งนะครับเป็นคู่จิ้นมหัศจรรย์ นึกภาพไม่ออกเลยจริงๆนะฮะ Aof ตีโอ้โห คนหนึ่งตื่นมาเขาก็ทำอาหารเช้านะครับ เพราะเขาเป็นคนที่เข้าครัวเก่งมากเขาก็ทำอาหารเช้าเตรียมไว้เขาเป็นคนสุภาพเขาจะดูนุ่มนวลนะครับนะฮะเป็นบุรุษหนุ่มที่ชวนฝันนะครับส่วนไอ้ตีนะครับก็จะมี <laughs> ตัวตีเนี่ยคือ Aof เนี่ยเขาจะมีความสามารถพิเศษนะครับในการทำอาหารใช่ไหมครับ มีใครเคยชิมยังครับ ยังเลยเหรอฮะส่วนตีเนี่ยเขาก็มีความสามารถพิเศษเหมือนกัน นะครับขณะที่ Aof ตื่นมานะครับทำอาหารรอนะครับเวลาก็ผ่านไปนะครับจนเที่ยงแล้วครับตีมันยังไม่ตื่นเลย <laughs> ตีนี่เขามีความสามารถพิเศษเหมือนกันนะครับเขาจะมีความสามารถในการนอนตื่นสายนะครับแล้วอีกความสามารถพิเศษหนึ่งของเขาคืออะไรรู้ไหมครับ เขามีความสามารถในการเป็นเฟรชชี่ได้มากที่สุดเลย <laughs> เขาเป็นเฟรชชี่ได้บ่อยมากๆเลยครับคือเขา อะไรนะฮะ กี่ครั้งแล้วนะครับ น้องตีมีฉายาใหม่น้องตีเฟรชชี่2 ปีซ้อน
อะไรอะไร
อะไรครับเนี่ย อ้าวเฟรชชี่
อะไรมา 2 ปีซ้อนอะไร
โอ้โหคือก็รู้ว่าตีแบบว่าชีวิตมหาลัยเฟรชชี่มันสนุกสนานนะครับแต่ก็ เป็นแค่2 ปีก็พอแล้วนะตีนะ <laughs> นะครับ
พอแล้วพอแล้ว
เอาล่ะตอนนี้เราพร้อมยังครับผม เอาถ้าพร้อมแล้วขอ
เดี๋ยว
เฮ้ยกูจะทำงาน